กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน ตอนนี้กำลังสิไปบ้านน้องไอคิวพี่น้องเอ้ย สาวหัวแตกก็มานำ นี่ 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 สบายดีป้าลุงเด้อก็ลูก ขี่รถพี่น้อง หาก็ฮอดบ้านนะเฮ้ย นาห้วยไฮเนาะ หาก็ฮอดบ้านนาห้วยไฮพี่น้อง หาไอคิว ไอคิวน้อย บินขี้หมูพันดังดังเลยว่ะ นี่น้องน้ำเย็นเขาอย่าเปิดเลยที่เนาะ ยัง กิ๊กอยู่เลยเนาะ เหยียบยังบ่ได้ คือเด็ก นี่ต้องมาบ่ได้อ่อน ฮอดบ้านคึมเลยพี่น้อง บ้านนาห้วยไฮแล้วก็บ้านคึมพี่น้อง หาก็ฮอดบ้านเจซีบ่นี่นะ คือเฮือนเจซีพี่น้อง บ้านเราอยู่บ้านคึมเนาะ ได้ รถจักรเข้าไป เขาเจ้าเฮ็ดถนนหนทางเนาะ ตอนมาตอนหากะเท
แจ่วแม่ค้าแถมนี่ บ่ได้แม่นแจ่วก้อย
น้ำตาลอยู่ค่ะแก้ลูก
ตอนนี้ก็ฮอดเฮือนย่าไอคิวแล้วพี่น้อง
บ่ลุงไว้
สบายดีป่ะลุงแล้ว
บ่ได้ความมันล่าง มันอัน เออ เด้
เออ
มันกรอบ มันกรอบ มันแตกป๊อก
โอ้ กรอบแฮงเลยเนาะ
แซ่บกินแบบได้บ่ฮู้
เบิ่งในโทรศัพท์เด้ มันแตกปั๊บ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 อยู่
เออ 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 แม่
เขาไปผสมเหล้าที่ว่าเทลายสีใส่กันน่ะเด้
ตัวพี่แม่มันจังแบบปักปักปัก
สบายดีป่ะลุงแม่ลูก
นี่เบนี่นี่
สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุงแม่
เฮ้ย หลานก็จักเฮ็ดหยังอะนะ
สบายดีป่ะลุง
หลานเฮ็ดหยังอะนะ หลานเฮ็ดหยังอะนะ
สบายดีป่ะลุง
อารมณ์บ่ดี เฮ้ย นอนบ่อิ่มพี่น้องเอ้ย อันน้อยๆก็ฮอดนำกันแล้ว อันน้อยๆก็
สบายดีป่ะลุงงามๆ ไว
หลานก็ได้
ๆ อันนี้กับเมื่อยพ่อยขี่รถมา
แดดเนาะ แดดแฮงเนาะล่ะ
เอาลูกศิษย์นะมากิน อันนี้ยังบ่ได้กินข้าวแต่เช้าเลย
กินบ่ลูก ลูกศิษย์กินบ่ เนย
เมื่อยขี่รถบ่เหรอ
ยังบ่อยากว่าซะ
มันกินนมมันได้เบิดกล่องหนึ่ง นมคิวแน่นี่
เออ ตอนนี้กำลังลอกหมากม่วงพี่น้อง
เพราะมันกรอบมันเริ่มแตกแล้ว
แตกเนาะ
เออ
สบายดีพี่น้อง
ไปกินหมากม่วงเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินหมากม่วง
กินหมากม่วงนำกันเด้อพี่น้อง
ฮ้อนนี่พี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตก
อุ้ย เพราะว่าสิเอาถาด
เขาว่าว่าฝนสิตกในมื้อนี้นะ สิมีลมมีหยังไง
นั่นบ่ เออ เฉพาะ
เขาว่าสิมีลมแล้วสิมีฟ้าแตกฟ้าหยังไง
อุ้ย ว่าเป็นตาย้านแท้เนาะ แม่นอยู่บ่จักนี่นะ
ข่าวนี่นะนี่ เขาว่าตอนบ่ายมันสิมานี่
โอ้ น้องครึ้มโลกพยานเด้อ
แม่น
ลืมเอาถาดใหญ่นะ
จับไม้ม่วง
อ๋อ ได้อยู่ดอก
มาแล้ว
อาคู
บ่เห็นจ้ะ
ฮาอาคู
พ่อจะเอาถาดยาวๆ
ฮาอาคู
จ้า
อยากกะอาคูตั้ง
คนขี้ดื้อ
นี่
อาเป็นแนวเจ็บท้อง
ม่วงมั่งม่วงมั่ง
รอทุนรอทุน
หน้าร้านหมัก
รอทุนรอทุนรอทุนโอ้ยอร่อย
ม่วงมั่งบริสมซะ
สมบ่ มองมั่งบริสุทธิ์ซะ
เอะเอะ
มามา
มาเด้อมาเด้อป้า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เนี่ยเขาแถมเนี่ย
เนี่ยเขาแทนมันเจอกับโก้เลย มันกรอบมันแตกมา
หอยเนาะ ซื้ออันนั้นนี่มาปลูกในยามอันนี้
เจ้าถือไม่อย่าง
เจ้าน่ะพอปลูกอยู่ได้มัน
ม่วง
ข้าร้าน
ร้านหมอน
นี่ได้หาต้นเขาก็ออกดอก
ปลูกอยู่กะทางหน้าพี่
ว่าอยู่
น้าเด็กข้างหัวเบิ่งเพื่อนเจ้าหัวเฮือน
ปลูกเลี้ยน
เป็นภูมิ
หัวเฮือน
มันบ่ได้อันต้นสูงเลยเนาะ
ปลูกเลี้ยนเที่ยวขางหัว
ได้หาต้นนะฉันเป็นก็กินบ่ทันเนาะ
เออ
ออกดอก
มึงเด้อขอบอาถานยาวมา
มันบ่มีเดินโอ้ยพ่อเลยนะ
มันออกดอก
โอ้ยยันบ่เห็น
มันออกดอก
กินนะลูกเจ็บท้องนะเพราะแล้ว
อีร้อยอันจะบังกล้องร้อย
มันบ่ได้ส่ง
บ่ได้ส่งมาอย่ามันเจ็บท้อง ได้เมืองมันไปจัง
เออลงได้อยู่บ่สัญญาณมันอย่างเงี้ย
ได้อยู่ได้
ม่วงแซ่บๆได้
ทำงาน
มาแม่อาม
อลิอลิ
เนาะแซ่บเนาะ
ขั้นบ่ตัดคลิป
สองฮะ
อ่ะมันม่วงอีหยังมาเขาซื้อมาปลูก
มัน
ม่วงมันเบิ่งซึ่งบ่ทันแก่
เริ่มในบ้านไม่ได้ส่ง
มันสิเขียวกว่านี้ม่วงมัน
นั่งลงลูก
แซ่บได้นางลงมาเลย
ได้ต้องมาส่งได้
มามาสม
เครื่องไข่ต้มบ่
คิ้วบางปลาลุง
นางลงลูกหลานนางลง
นางลงเลย นะยังไง
แซ่บเด้อหมวกเอากิน
น้ำยาไป น้ำมันก็
พอดีกินเนาะ
อ่ะ
อ่ายัง
มาลูกเจ้าที่
เป็นอะไรแจ่วแซ่บ แซ่บจำมาเลย
แก่วิ่ง
เฮ้ยคิวอย่ากินลายได้คิว
มาเลย
ออกไปไหนอ่ะออกไปหา
มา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 ตอนหน่อยกูโม่อันนี้เล็กน้อยแห่งเป็นท้องอยู่
ออกไปเลย
บ่ให้บ่ให้
เป็นหยัง
ยังบ่สบาย
มันไม่ได้สมมัน
ไปเอา
นางอยากก็จักนางกับมัก
สุดยอดได้นี่นะเมื่อวานนี้น้าสาวบ่ให้กินไปนั่งเบิ่งปาก
นั่นแหละ สิเบ
กินรสหมากหนึ่งแล้วยา
รอไปเนี่ยบักยืน
บ่หากินก็ได้หานั่งเบิ่งเจ้าก็ได้มันว่ะ
เออกระบะ
ไปนั่งเบิ่งจังไหนว่าหากินหน่อยหนึ่งก็ได้ว่าซั่นลูกผู้อยู่เฮือน
นึกว่าของผู้นี้แม่น
บ่ได้ผู้นี้ใหญ่บ่แล้ว
สาว เกิดต้นเดียวกับบอมแม็ก
จะคนเหรอเออยิ่งหมดบอก
เนี่ยไผจะอยู่บ้านโนนกรุง
เด้
เจ้า
โอ้ยใช่ใช่เหรอ
คอย คอยเราคอยจื้อแต่อันปนาดนี้ผู้อื่นน่ะแบบคล้ายๆกันนะผมบ่จื้อ
จักไผเนี่ย
ก็จื้อแต่แล้วนี่
มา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  อุ้ย
มาจากกินหน่อย
จะแม่นจะคนบ่
กินก่อน
หาคน
ผู้หญิงเงิดบ่
ผู้หญิงเบิด
ผู้ยืนน่ะปลาลุงบ่
ลูกกับแม่เนาะ
อืม
จับหนังไว้แล้วนะ เงินตก
เจอก็
ดำเลยจ้ะดำจอย
หมดกินขาว เดือนห้ามันต้องเนาะ
กินหลายนะ
เป็นเขียวมันไข่นะมันเจ็บปากกับเป็นเขียวมันไข่ว่ามันบ่กินข้าว
ยังเจ็บปาก
หมอแอเด้อหมอแอเบิ่งมือแอล่าปากเบิ่ง
มึงก็ไม่คล่องนี่
เจอเป็นกลุ่มในคอเด้อ
ไม่อยากฆ่าทิ้งจัก
เกิดก็ว่าเป็นเนาะ
ไม่ว่าเพื่อนนะ
มันโค้งงอกจัก
อืมแม่ โค้งออกมาจากคอหนอง
หากผู้หญิงอย่าคือพ่อจ้ะ ลูกมัน
คือพ่อเนาะ คือพ่อคือแม่
คือพ่อ
ไม่ได้เสร็จเจ๊ก็ได้จับครับ
มันเป็นไงมันแซ่บบ่
มามา มาจับย่าแม่แจ้นะ
ถามอะไรคน ถามแล้ว ผมงออกแล้ว
มันงงมากอยู่บ่
มีผมเลยดิ ว่ายังเลย
ผมงอก
พอเจ้าเทิงอยู่บ่ลูกเอา
ถึงถึง พอละ
กินกิน มองบ้าง คือเขาว่าว่าดีเลยพ้นเลยมันสิตก
แล้วเขาว่าเบิ่งคือคนจะตก
สิตกอ่ะโปรเตงกับ
ข้าวก็มีแต่ป้าสนี่แล้วว่าข้าวผ้าพ้นสิตกผ้าสิแตกเด้อหามางัวผูกอีกกไม้ บอกพญาจ้อย
ว่ามันสิหนาว
ผ้าสิแตกแห้งได้ดิคุณ
แต่มันตกก็จะจานอ่อน
แป๊บเดียวหอดแบบย่ำลงหน้า
บึ้ง เขาตึงมา เขากำลังทิ้งไฟ ข้าวเริ่มไปให้แม่ ให้เลย
ผ้าก็ลืมไปเลย
ให้แม่เลยจงให้
อืม
แม่อุ้ม
มันแค่คอลานจะเคยไปเลยไปซอยนะ
ที่ซอยร้านเนี่ย
เป็นอะไรวะพอแล้วพอแล้ว
เทียมเทียมบักหมดในมือนะพอแล้วลงท้องตายเลย คุณยอมไปบังแบะผม
มันจะกินเอง
ใบไม้หล่นนี่ฮักหมดแดงก็อยู่ต่ำบัด
แม่นบ่
เออแหน่สบาย ไข่อีกแล้วบัด
แถวนี้มีบ่จะบ่ได้แหย่บ่
นี่ยังบ่ได้
มันบ่ตึงพอแหย่บางๆค่ะ
เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อ
ดีปะลุง
สบายดีจากกล้อง ไปหา
หนาไปแล้ว
เออ